ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมตัดแบบหยาบๆอีกแล้วนะครับผมนะก็เป็นเหมือนทุกคลิปแหละแต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้ตัดอะไรเยอะ ไม่ได้ตัดเลยก็ได้มั้งแต่คือแบบพูดไว้ก่อนคือเอาคลิปมาเชื่อมกันเนาะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเคนั่นก็สวัสดีกันด้วยนะเดี๋ยวผม NamoOk Game กับ หน้า Shopee ใช่ครับ วันนี้ผมได้ขายของออกแล้วครับผมนะก็เนาะ ก็ คลิปนี้ไม่ตัดเดี๋ยวขี้เกียจ ก็ขายไปได้แล้วนะครับผมนะ ขาย1,500เนาะโดนหักแล้วก็วันนี้เทรดของได้ด้วยนะผมนะแอปนี้เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวของรอของมาส่งก่อน ก็เทรดกับ คนนี้โอเคเนาะ แล้วค่อยว่ากันนะ ก็เทรดของได้แล้วก็ในแค่หน้าที่ เมื่อวานก็ลองทำละ มันก็ได้ แค่นี้จริงๆเฮ้ยแต่มันขึ้น ตอนแรกอยู่ 0.83 นะ ก็เนาะ คอยขึ้นเรื่อยๆนะผมนะก็ขุด ได้สักพักก็ เป็นแบบนี้นะผมนะ นี่เลย เดี๋ยวเปิดโหมดวิดีโอเนี่ย คอมค้าง <laughs> ไอ้โน้ตบุ๊กค้างเนาะ ก็เซ็ง เป็นแบบนี้อีกแล้ว โอเคนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ แต่ค่อยเจอกันวันที่ของมาส่งนะครับผมเขาจะเปียโอเคแล้วเจอกันโอเคนะกลับสีกันนะอยู่ผม NamoOk Game กับกล่องพัสดุใช่ครับกล่องพัสดุ ก็วันนี้เปิดคลิปแบบแปลกๆเนาะก็คือ <laughs> เข้ามาในบ้านคือไปรับของมาคือยุ่งยาก โอเคเนาะก็เนี่ยเข้าบ้านโอเค เราไม่ยุ่งอ่ะโอเค นี่ครับนี่คือของที่ผมไปเทรดมากับ เจ้า สิ่งไอ้นั่นอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพเดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปที่2นะ ก็โอเคเดี๋ยวขอตัดกล่องออกก่อนข้างในจะเป็นอะไรก็รอลุ้นกันเลยนะครับผม โอเคนะผมนะผมก็ได้โอเคนะผมก็ได้แกะมาละ ก็โทรศัพท์นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นมือถือไปแลกมาเดี๋ยวขอนั่งก่อนนิดนึง ก็เพิ่งมานอนอยู่แล้วก็เพิ่งออกไปรับของอู้ ว้าวเฮ้ยเครื่องสีดำปะ ก็ตรงปกนะครับผมนะก็เนาะ Oppo A5s นะครับ ก็ใช้กรรไกรแกะเนาะ แต่ว่าคือเขาแพ็คของแล้วแบบสุดยอดคืออันนี้ไม่มีความนั่นนะคือแพ็คของได้ดีแหละ แต่ว่ามาตรฐานของการขนส่งนะผมนะการแพ็คกันกระแทกคือผมชอบนะคือแพ็คแบบเนี้ยแล้วมีกล่อง เฮ้ยโคตรดีก็เฮ้ย โอเคนะผมนะก็เรามาแกะ ไม่ต้องแกะเขาแกะมาแล้วเป็นเครื่องมือสองนะผมนะก็มีทุกอย่างเนาะพร้อม ฐานใส่ซิมนี่ใส่ซิมโอ้โหจอแตก แตกด้านเดียวกันซะด้วย โอ้โหโอ้ยเคสโจ๊กเกอร์ อุ้ยสีแดงอ๋อแต่ว่าทำไมกล่องมันเป็นสีดำวะ ไม่รู้ โอ้โห เปิดติด แล้วเขาก็ไม่ยอมลบออกซะด้วยสิ ชิหายก่อนวะ ก็จอแตกด้านข้างนะผมนะ ก็ ต้องเข้าไปซ่อมเนาะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีตังค์ <laughs> เฮ้ย ถือว่าลื่นนะ สัมผัสแรกของการที่จับ Oppo A5 สมันไอ A5s ไม่ได้ติดฟิล์มนะผมนะ ก็เอ้ย สวย โห ข้างหลังยังไม่แกะเลยอะ ผมขอลอกข้างหลังเนาะ มีประกันไหมอะ เดี๋ยวค่อยไปถามเขาอีกทีหนึ่งนะผมนะ ก็เดี๋ยวไปชาร์จแบตแป๊บนึง เดี๋ยวตัดไป โอเคนะผมนะ ก็โอเค เดี๋ยวกล้องโฟกัสแป๊บนึง ก็นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวให้นึงลืมเปิด โอเค ผมออกไปเปิด hotspot มาละ ก็นะผมนะ ก็เขายังไม่ reset เครื่องซะด้วย ชี้หาย เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตนิดนึง นิดนึง นิดนึง Messenger โอเค โอเค เขาได้ทำการออกจาก message ละ ก็ไม่ reset เครื่องเนาะ แต่คือจอแตกอ่ะโอ้โห แตกถ้าเป็นรอยแตก มันก็ไม่ค่อยน่าใช้แต่ไม่เป็นไรหรอกสำหรับผมก็ไม่อะไรวอนเดี๋ยวเชื่อมต่อเน็ตแป๊บนึง โอเค ก็โอเคนะผมนะ ก็เข้าละ ไม่ได้อะไรอวอร์ดมาก็ต้องมันก็แปลกๆ <laughs> โอเค ก็นะผมนะไปแลก กับเขามา แล้วก็ดีอ่ะ เดี๋ยวผม reset ดีกว่าเนาะ เพราะว่า โอ้ยเกลียดการแถบแจ้งเตือนเนี่ย ผมโคตรเกลียดเลยอะแถบแจ้งเตือนแบบเนี้ย ก็นะครับผมนะ ก็สภาพเครื่องข้างหลังถือว่าสวยสำหรับผมนะ ก็แลกครั้งแรกเนาะ ก็ เอ้ย ถือว่าเขาไม่โกงเว้ย โอเคนะ ของที่ได้มาจากข้างในก็มีฐานใส่ซิม เอ้ย อ้าว หาย เดี๋ยว อ้าว เอ้า แล้วไม่ใส่สิวันนี้มาให้วะ แถมไม่ได้ โอเค ก็นะครับผมนะ เขาก็แพ็คดีแหละ ก็มีคู่มือ เซอร์ใบรับประกันไม่มี ประกันจอแตกไม่น่าจะมีเนาะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยทำกันอะ อ๋อเนี่ย ที่ใส่ซิมที่ล็อกซิมนู่นนี่นั่นเนาะ ก็ทดสอบเนาะ เดี๋ยวผมมาทดสอบอะไรหลายๆอย่างเนาะ กล้องหน้า กล้องนะครับผมนะ ก็เนาะ เปิดกล้อง เปิดกล้องมาแล้วกล้องหน้าซะ ข้างหลังนะครับผมนะ ก็กล้องหลังเนาะ ก็สวยแหละ ไม่ได้แย่นะผมนะ งานภาพ เดี๋ยวเปิด โอเค โอเค อุ้ย Oppo A5 หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมนะ อะไรทีมตัว เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค คือรายการนี้คือช่องมันคือมันเลียวทุกอย่างอะ โอ้ Oppo ซีรีส์ A นี่แหละ แต่ว่าเป็นปี 2020 เนาะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค เราจะไม่ยุ่งมากเนาะ ก็ซิมก็ไม่ได้ใส่มา ก็นู่นนี่นั่นเนาะ Facebook ล่ะ โอเค เอาจากระบบทุกอย่างแล้วเนาะ แล้วถือว่าการ touch screen ก็ถือว่าลื่น มันก็ไม่ได้ไหลตามมือขนาดนั้นหรอก แต่มันก็ดีอะ เดี๋ยวขอเข้า Gmail ตัวเองแป๊บนึง โอเคนะ ผมก็เข้าสู่ระบบ Gmail ก็เรียบร้อย เดี๋ยวลอง test เกมนะ เดี๋ยวหาเกมโหลดแป๊บนึง ก็เครื่องน่าจะเป็นเครื่องแรม4 ROM 64 น่าจะนะ พูดไว้ก่อนน่าจะ ก็เนาะ เป็นการรีวิวโทรศัพท์ครั้งแรกแบบเคสเขาให้มาสวยนะ ใช้ได้เลย ไม่ได้แย่ เฮ้ย มีตา DC ประทับด้วย ไม่รู้ว่าเคสแท้หรือเปล่านะ <laughs> คือผมไม่ได้เล่นเพราะเคสเนาะ เคสผมก็เละเท่าเขาเลย เอ้า อะไรวะ เอ้า ทำไมอ่ะ การตรวจสอบข้อมูล น่า โทรศัพท์ตัวอย่าค้างสิ เอ้า อะไรวะ เดี๋ยวใส่แป๊บนึง เอ้า อีเวน เข้าได้ละ เข้าได้ละ โอเค ก็เป็น Full HD นะครับ Full HD ธรรมดาเนาะ ก็เกมที่เราจะ test ก็ RV มันก็ไม่มีเกมอะไรหรอก <laughs> มันก็ไม่มีเกมอะไรแล้วให้ test ปะ ก็นะนี่ก็เป็นเครื่องใหม่ของผมแล้วก็แลกมาจาก LF1 ไว้แบบนี้ก่อน คือน่าจะเห็นในคลิปแรกกันแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเข้า YouTube ดูนิดนึง YouTube ตู้อยู่ไหนฟะ ไม่มี YouTube เหรอ นี่ <laughs> ตาถั่วเหมือนพี่แท้ละ เอาละ เอาละ นะครับผมนะ ก็ ลอง test ดู หาคลิปพี่จัดพาก็ได้อ่ะ เอาโฆษณาเว้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ที่เขาบอกมา ที่พี่กูแซบเขาบอกมาเนาะว่ามีอันนี้ เฮ้ย ถือว่าดีอะสำหรับผมนะ ก็เป็นการปัดจากข้างบนเนาะ ไม่ใช่ปัดข้างล่างเนาะ เดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนึง
ผมกำลังมีเรื่องชกต่อย
โอเค
ซึ่งคู่ต่อสู้ของผมนั้นเขาเอาเรื่องใช้ได้เลยล่ะ
เปิดนิดเดียว เปิดนิดเดียว โอ้ 700 ก็คือ Full HD ธรรมดาเนาะ 750 เอ้ย 720p เนาะ เครื่องที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันก็เป็น Huawei P9 2019 ครับผมนะ ก็จอใหญ่กว่า ดีกว่าเกือบทุกอย่าง มั้ง ไม่รู้ อะไรคือรอดำเนินการวะชี้หายละกูไม่นะ ไม่นะไม่นะ อย่าเป็นตามที่กูคิดนะโอ้ยนั่นมันช้ามากเลยขัดตาขัดใจขัดทุกอย่างเลย อัปเดตอัตโนมัติอย่าอัปเดตสิเฮ้ยอีเวน ชิบหาย เดี๋ยวรีวิวโทรศัพท์กันแรกก็เฟลแล้วเนี่ย ก็ไม่ให้อัปเดตนี่ ผมไม่ให้อัปเดต โอเคเดี๋ยวรอ RV เสร็จนู่นนี่นั่นเนาะเดี๋ยวขอไป โหลดแอปทำนู่นทำนี่อีกสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวกลับมามั้งไม่รู้ ก็มันโหลดนานอยู่เนี่ย มันปิดการซิงค์ได้ไหม อีเมลมันเด้งอ่ะฮัลโหล ตอนแอปนี้ก็จะต้องมี Shopee ติดตัวเนาะเพราะว่าคือผมก็ขายของออนไลน์เนาะ ก็โหลดไว้ โหลด โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเนาะ คือฟรีนิดนึง ก็คือก็เครื่องนี้ก็น่าจะใช้ได้ดีอยู่แล้วมั้งเพราะว่าเพิ่งได้มาก็แกะสดๆนี่ผมอันที่จริงผมรออีกอันนึงอยู่ ผมรออีกอันนึงอยู่ก็เพราะ รอดูรีวิวอันพรุ่งนี้ก็ได้มั้งไม่รู้ ก็แลกของผมไปถึงก่อนเขานะเพราะว่าส่งด่วน ถ้าเขาได้มาดูคลิปนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมส่งด่วนนะ <laughs> เสียแบบโคตรแพงอ่ะ300กว่าบาทนะค่าส่งคือน้ำหนัก 8.10 กิโลกรัม ก็เกือบ10โล ก็ค่าส่งคือมันก็ไปเยอะอยู่365บาทก็น่าจะเป็น310ของเจ้าเซอร์แวร์ที่แลกไปก็ถือว่าก็ดีอยู่เลยมั้ง ผมก็คงไม่เอาเครื่องนี้ไปแลกต่อเอามาใช้จริงแหละ ก็จะมาใช้อัดวิดีโอ ก็ว่าแล้วเอาเครื่องเนี้ยอัดไอ้เครื่องที่ถ่ายอยู่เนี่ยอัด นะไอ้เครื่องเนี้ยเป็นเครื่องเล่นเกมเดี๋ยวลองไปตั้งค่านู่นนี่นั่นอีกสักพัก เดี๋ยวมาดูในการตั้งค่าดีกว่า ก็การตั้งค่าเนาะ Oppo ค่ะ Oppo อะไรวะ ระบบปฏิบัติการอยู่ไหนวะเกี่ยวกับโทรศัพท์Color OS นะครับผมแล้วก็ Color OS เป็น 5.5.2.1 เวอร์ชัน Android 8 เนาะ จัดการแอปตัวโคลนแอปเฮ้ย ตัวโคลนแอป <laughs> ใช่เลย ตัวโคลนหน้าแอปมาตรฐานเนาะมาตรฐานของการโคลนนิ่ง การอัปเดตซอฟต์แวร์อันเนี้ย คือผมอยากอัพเครื่องทุกเครื่องอยู่แล้ว เวอร์ชันล่าสุดแล้วเนี่ย เวอร์ชันทดลองมีปะ นี่คือจอแตะมันไม่ได้แตะให้มันบาดมือขนาดนั้นนะสำหรับผม คือผมแตะเทียมมันบาดมือผมแน่ผมบอกเลย แต่คือเขาแตะเหมือนแตะจอใน มากกว่าข้างนอกเนาะ แล้วเขาใส่ฟิล์มมาวะ ไม่น่ามีฟิล์มหรอกมั้งคือผมไม่ค่อยได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วไงคือ เครื่องนี้ก็เปลี่ยนจอไป2รอบแล้วไอ้เครื่องที่ใช้อัดอยู่เนี่ย ก็เนาะ เฮ้ยเน็ต10 เมกผมช้าขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย <laughs> คือผมก็ไม่รู้เนาะ 4G เลยนะ จะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอาใครรู้ราคาเครื่อง Oppo ว่าเปลี่ยนเท่าไหร่เปลี่ยนจอเท่าไหร่ก็บอกผมได้นะ ก็ช่วงนี้ก็ขายของอยู่ผมขายนี่อยู่นะเนี่ยไอ้ข้างในเนี่ย ไอ้ไม่เกี่ยวหมอตัวเสือ ไอ้ ถุงดำเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง เอามาก่อนขออนุญาตโปรโมท คาริมบ้าแล้วผมเดี๋ยวผมเอาไปขัดสนิมเนาะใครแต่ว่าใครอยากไปขัดสนิมเองก็ผมลดให้เนาะ ก็อยู่ในนี้แหละของครบนะบอกไว้ก่อน โอเคโปรโมทแค่นี้บาย ค้างละ Oppo กู ก็พื้นที่ในเครื่องน่าจะเหลือเยอะอยู่แต่เปิดเช็คนิดนึงคือผมไม่มีขาตั้งกล้อง ผมต้องเข้าใจความลำบากในการรีวิวครั้งนี้ด้วย ว่าลำบากแค่ไหน เอ้าไหนวะ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะอยู่ไหนฮัลโหล อ้าวเฮ้ย แอปของเราตัวจัดการแอปตัวโคน อ่ะเดี๋ยวดูข้อมูลภายในเครื่อง32 กิกเว้ย รุ่นแรม3แน่นอนอ่ะโอเคกูรู้ละ แรม3เว้ย ต้องเป็นเครื่องรุ่นแรม3เนาะเดี๋ยวนั่งในไอ้นี่ดีกว่า ถ่ายคลิปรีวิวง่ายหน่อย กระดิกไปกระดิกมาแล้วเกินชีต ก็เนาะเขาน่าจะชอบร้องเพลงแหละก็แต่ว่า Lazada คืออะไร เดี๋ยว Lazada ก็เนาะ ลบครับผมไม่ได้ใช้ผมบอกก่อนผมมี Shopee ผมไม่ได้ใช้ เครื่องมือเข็มทิศมีเว้ยมีมาตรฐานเนาะ เพลงอ่ะมีไหม ไม่มีเนาะดีดีเว้ยดีดี น่าจะได้เครื่องรุ่นแรม3มาแต่ ก็คุ้มแหละมั้งไม่รู้ เฮ้ยแต่อยากได้เครื่องนั้นน่ะนี่ไอ้ไม่ใช่นี่ อยากได้ Oppo A Series A อะไรวะ นะเฮ้ยสารไม่ได้รับก็มาเว้ย ยังไม่เกิดเดียวอะไรเนี่ยสารไม่ได้รับ รายชื่อก็ไม่มี อ๋อเป็นรายชื่อจากไอ อีเมลเนี่ย <laughs> ของผมเอง อ๋อเอาวีเสร็จแล้วเว้ย ไป ต่อยาวๆคลิปนี้มันไม่ได้ตัดอะไรเยอะอยู่ละก็มาแบบตื้อๆ โอ้ยไอออฟ โอ้ยคืออะไร กดยืนยันไป อนุญาต ROV นะครับผมนะก็เกมโปรดผมแหละ ก็เนาะ มีติดเครื่องทุกเครื่อง คือข้างในที่เป็นโทรศัพท์ผมคือ ROV เกมเดียว เอาอยู่ โอเคนะผมนะเน็ต10 เมกโหถ้าช้าหน้าตบให้ คือรายการผมเป็นรายการสดทุกอย่างคือความเรียว โทรศัพท์จอแตกที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ก็โทรศัพท์ที่ผมเพิ่งแลกมาทุกอย่างคือความเรียว ผมอยากเปลี่ยนจอว่ะเห็นจอแตกแล้วไม่อยากใช้ไม่ค่อยอยากใช้เลยว่ะ <laughs> เฮ้ย ไหนมีคนโดเนทจัง <laughs> ก็คือ กล้องเดี๋ยวผมไม่ test อะไรเยอะละเดี๋ยวผม test เกมเลยดีกว่า คือเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ ไอ้เครื่องไอ้หัวเว่ยเนี่ยจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ live stream แล้วผมส่งจอเดี๋ยวหาวิธีส่งจอมาให้ดู login Garena แป๊บนึง login แป๊บตัดแป๊บโอเคใส่เสร็จละงง เขาตั้งคีย์บอร์ดลอยไว้เว้ย ไอ้เชี่ยหาย ทำไมเขาไม่บอกอะไรเลยวะ รู้แค่ว่าแลกกับเขา แต่ก็ไม่คิดว่าจอมันจะแตกขนาดนี้เนาะโอเค กระตุกเว้ย สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้กระตุก คืออะไรวะเฮ้ย เฮ้ย โหมด frame rate สูงไม่ต้องปรับแอป เฮ้ย เอ้ยอันนี้ผม Amazing ว่ะ เปิดสิรอหาอะไรล่ะเปิดสิ โอ้โหการแสดงผลใครปรับแบบนี้วะปรับต่ำสิครับรออะไรล่ะครับ เฮ้ยอยากปรับปานกลางภาพ HD ปะสูง เฮ้ยเดี๋ยว สร้างเกมเว้ย เฮ้ยไม่ แคมป์ฝึกทดสอบฮีโร่แป๊บหนึ่ง โอ้ยเสียงเกมดังว่ะ หนึ่งอ้าวซาต้าซาต้าลูกรักมานี่ เฮ้ย60 fps ว่ะ เนาะเจอกับ ซี่เฮ้ย60 fps เว้ย เฮ้ยนี่คือสิ่งที่ผม Amazing เว้ยคือ60 fps ไม่ต้องปรับแอปผมนึกว่าตอนแรกต้องปรับแอปละ เฮ้ยอันนี้ Amazing จริงว่ะ ก็ขอโทษในคำหยาบเนาะก็คือคำหยาบแม่งทั้งคลิปอะ คือเพิ่งได้ของมาแล้วคือ นั่งรอของทั้งวันอะ แล้วคือแบบโอ้โคตรดีใจอะตอนเนี้ย แต่ก็อยากเปลี่ยนจออยู่แต่ใครอยาก donate ก็บอกผมได้ ใครอยากสนับสนุนผมบอกได้นะซื้อไอ้นั่นก็ได้ไอ้คาริมบ้า เดี๋ยวไปขัดสนิมนั่นก็เดี๋ยวผมลดให้ราคาขัดสนิม ค่าขัดสนิมแหละก็400 300ขายได้เฮ้ย ไม่กระตุกเว้ย เฮ้ย แป๊บนึงตัดก่อนเดี๋ยวผมขอลองเล่นนิดนึงเดี๋ยวกลับมา โอเค ผมก็เล่นมาแป๊บเดียวแหละก็ไม่กี่วิเอ้ยก็ไม่กี่นาทีหรอก เดี๋ยวผมลอง test 33แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเรากลับมาเฮ้ย Amazing เว้ย คือมัน Amazing มากๆเลยสำหรับผมคือ ผมไม่คิดว่า มันจะลื่น คือผมปรับมาตรฐานผมปรับแบบปกติเลยอะเดี๋ยวเพิ่มเข้าไปก่อนนิดนึง เฮ้ยเสียงอาบีโคตรมีความหวังอะตอนเนี้ย <laughs> ก็ขอในไอดีผมนะเดี๋ยวมาสำรวจนิดนึงอะเดี๋ยวพามาสำรวจ ก็ของดองเนาะกล่องดองไม่โฟกัสวะ ของดองแบบเพียบ คือบัตรเช่าเพียบแล้วก็ลูกแก้วแลนนึงเนาะก็ดองไว้แหละคือผมไม่ได้ดูกล้องแบบตลอดเนาะก็มองอาจจะแปลกๆหน่อยก็เนี่ยไอดี ก็มีประมาณนี้เลย ฮีโร่56ตัว71 skin นะผมนะก็เพิ่งได้มา แล้วก็เข้า clan ผมได้นะก็เนี่ยเข้าได้ ไม่ต้องขอ มา33อ่ะก่อแล้วนี่ โอเคเดี๋ยวขอ test โอเคนะเดี๋ยวผมขอ test 33แป๊บนึงเดี๋ยวครับ เดี๋ยวกลับมา ก็โอเคมันก็ไม่ได้กระตุกมากนะ แต่ว่าจะเป็นเฉพาะตอนอัดคลิป เหมือนที่เครื่องนี้เลย แต่ FPS มันไม่ drop เยอะ เท่าไอ้เครื่องนี้คือ FPS มันไม่ได้ drop เยอะเท่าเครื่องนี้ คือเครื่องนี้คือโคตร drop โดน drop ไปตั้งไอ้นั่น20 เฟรมโหโคตรโหด คือเกมสเปคเครื่องเกิน <laughs> ก็เนาะ เดี๋ยวไปส่งภาพ stream เดี๋ยวลองทดสอบดูแหละ ทดสอบ stream วันเนี้ย ก็เลยแบบกากๆไปเนาะ ผมไม่ได้เล่น ROV เก่งอยู่ละ ไม่ได้ใช่กิจงานไกลหินเนาะ โอเคเดี๋ยวก็รับของนะแล้วกันไหนก็เข้ามาละเล่นละ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คือถือว่ามันดีกว่าเครื่องหัวเว่ย ที่มันต้องปรับ FPS เอง เกมสเปซถือว่าก็ใช้ได้อะไม่ได้แย่เนาะ
เสียบแล้วมันเอา เลโก้มา
เนาะก็เสียงข้างนอกเนาะเขามาพอกันพอดี <laughs> โอเคโอเคถือว่าใช้ได้ใช้ได้เว้ย ก็มีแค่นี้แหละสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็โอเคนะผมนะก็ขอจบคลิปรีวิวไปเพียงแค่นี้ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน Goodbye and good night แปะ